สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถ Toyota Vios 1.5J ปี 2017 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ช่วงนี้ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปี 2.59%เท่านั้นเองนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆนะ 7 ปีนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.99%เท่านั้นนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 7กไก่งองู 1003 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะโลโก้ด้านหน้านะจะเป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินเป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลง่ายๆนะคะ ต้องบอกว่าตัว J เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นของ Vios เลยนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ในส่วนของล้อนะคะได้เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ รอยซีลเดิมๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ขึ้นชื่อว่ารถหน่วยงานเนี่ยการเข้าเช็คระยะ maintenance หรือว่าเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากศูนย์อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะ ตรวจเช็คประวัติศูนย์บริการได้นะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะ ติดฟิล์มมารอบคันเรียบร้อยนะคะ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ รับรองว่าใครได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ เขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในนะ เป็นสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมีหนึ่งที่นะ ด้านข้างคนขับเลยนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีระบบกันลื่นไถลให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านเดิมๆเลยนะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวณัฐมาสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เนาะแต่ว่าไม่เยอะมากนะคะคันนี้ไมล์น้อยนะ มาดูเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 120,505 กิโลเมตรเท่านั้นเองลูกค้าขาไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์นะคะ ไมล์120,000รถ 5 ปีตกปีนึงเนี่ยหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะ เฉลี่ยรายเดือนนี้ก็พันกว่าโลนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆนะ ที่บังแดด 2 ฝั่ง ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ สวยๆ คันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ข้อดีของเบาะผ้าเลยนะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะ แต่ว่าก็มีข้อเสียนะ เพราะว่าการดูแลทำความสะอาดเขาก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมเลย สีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เรื่องโครงสร้างนะไม่ต้องกังวล การันตีให้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลัง กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ ลูกค้ามีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลัง ให้หนึ่งฝั่งนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งนะ มีที่วางแก้วน้ำให้หนึ่งใบนะคะ สวยๆ ภายในสวยๆเลยนะคะ ภายในไม่ช้ำเลยนะ ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ ห้ามพลาดคันนี้บอดี้กว้างๆนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะบอดี้กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระนะคะ ได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาได้นะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ คันนี้เขามีไอ้นี่ให้ด้วยอ่ะ ถังดับเพลิงนะคะ มีถังดับเพลิงให้ด้วยนะ คานด้านในนะคะ ด้านหลังเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะ อันนี้บอดี้กว้างๆนะคะ เดี๋ยวเราเอาถาดรองมาให้นะคะ เดี๋ยวเอาล้ออะไรมาใส่ให้เนาะ แต่เรื่องโครงสร้างเนี่ยการันตีให้เลย โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ลูกค้า หัวน็อตด้านหลังนะไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เดิมๆเลย ขอบยางเดิมนะคะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้นะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ห้ามพลาดนะคะ คันนี้นะ สวยๆ เดิมๆ โรงงานนะคะ แผ่นเพจของรถนะคะ ลูกค้าให้ดูแผ่นเพจของรถนะ ยังอยู่นะคะนี่เช็คประวัติศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยเดิมๆทั้งคันนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ ผ่อนได้นาน 7 ปีเลยนะคะ ดอกเบี้ยอยู่เพียง 2.99% เท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาได้นะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 108 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพสวยๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ การันตีให้เลยนะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะคานหน้าหม้อน้ำเดิมๆเลยนะคะ part อะไรยังอยู่นะคะ ลูกค้าหัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกนะคะ มีติดให้เห็นเด่นชัดจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ แก้มด้านในไม่มีไขไม่มีขยับเลย หัวน็อตเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ เราคัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ ตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์บริการได้นะคะ กับ Toyota Vios 1.5J ปี 17 คันนี้นะคะ ราคาเพียง 379,000 บาทเท่านั้นเอง จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครที่สนใจนะ โทรมาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ